คือประมวลรัษฎากรที่ทำอยู่ ในปัจจุบันนี้นะ ฉบับที่เห็นว่าสมบูรณ์ครบถ้วนในเนื้อหามากที่สุด ก็จะเป็นฉบับของ ทาง บริษัท Dharmniti ซึ่งก็ผ่านการกลั่นกรอง ผ่านการพิจารณาของผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะท่านอาจารย์ชุมพรเสนใสนะในแง่ของผู้ใช้นะ ความยากของประมวลรัษฎากรนะก็มีระดับหนึ่งแต่ ถ้าเรียนรู้ประมวลรัษฎากรได้นะ มันจะเป็นประโยชน์มากนะไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมาย ซึ่งเป็นจุดอ่อนเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นถ้านักกฎหมายเรียนรู้ประมวลรัษฎากรเข้าใจประมวลรัษฎากรใช้ประมวลรัษฎากรเป็นนะ ครับนักศึกษาซึ่งวันข้างหน้าจะเติบโตขึ้นมาเป็นนักบัญชีนะเป็นผู้สอบบัญชีเป็นอีกหลายอย่างที่ใช้วิชาชีพ บัญชีภาษีอากร ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกท่านเหล่านั้นนะที่จะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจครับถ้าเรานะหยิบขึ้นมาดูเราจะเห็นนะว่าสันนะเราทำเป็น แถบดำๆอย่างนี้ นะตัวบทมีแค่นี้ แค่ตรงนี้นิดเดียวนะจากนั้นเป็นพระราชกฤษฎีกาเป็นกฎกระทรวงเป็นประกาศที่ดีนะกฎหมายลูกๆทั้งหมดแล้วเล่ม2ก็ต่อเนื่องนะขอฝากนะครับ2เล่มนี้ครับเป็นชุด เล่ม ที่1และเล่มที่2พร้อมกันนะเรียนเชิญนะครับ